ทุกคนนี่ค่ะ อันนี้ซันก็อยู่ในโกดัง
นี่น่ารักมากร้านน่ารักมากเลย ดูดิ เย้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Sunlove Sunlove Official สาวอวบแต่งตัวนะคะ ทุกคนคะวันนี้นะคะซันก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ที่จะมาแชร์นะคะ แล้วก็แบ่งปันให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็คือนะคะ นี่เลยนะคะ โอเลนะคะ โอเลเขาออกใหม่นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์แบบซองนะคะ ทุกคน ในราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ อันนี้นะคะซันซื้อใน ซี เจ นะคะ แต่รู้สึกว่าก็มีขายและจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ แต่ว่าในเซเว่นซันยังไม่เดินไปดูนะคะ ว่าแบบมีหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่เชื่อว่าน่าจะมีอยู่แล้วเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงเลยค่ะ ก็คือสองตัวนี้นะคะ ทุกคน เป็นเซรั่มนะคะ ทั้งสองตัวเป็นเซรั่มนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะคะซันจะมาลองลงทาลงบนผิวหน้าให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตัวนี้เลยนะคะ ซองสีเขียวนะคะ ชื่อว่า โอเล Spot Serum นะคะ เป็นซองสีเขียวแบบนี้นะคะ นี่ มาในขนาด เจ็ด กรัมนะคะ เดี๋ยวเราไปลองทาลงบนผิวหน้ากันดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะคะ นี่ จะเป็นเซรั่มแบบนี้เลยนะคะ อืม ไม่มีกลิ่นนะคะ นี่เดี๋ยวซันลงเลย ปึ๊บ นี่ เป็นแบบครีมแบบนี้นะคะทุกคน อืม นี่นะคะ อันนี้คือผิวก่อน อันนี้แบบว่าช่วงก่อนนอนค่ะ แต่ว่าอันนี้ซันก็แบบมาลงบำรุงให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ซึ่งอันนี้ซันฉีดเป็นแบบ เอ่อ หลังล้างหน้าก็มีลงเป็น เอ่อ โทนเนอร์ไปนะคะ แล้วก็หน้าแบบแบงๆแบบมาเลยนะคะ ก็จะมาลงให้ดูกันนะคะ นี่นะคะตัวนี้ นี่ อันนี้ให้แบบความชุ่มชื่นหลังจากแบบว่าลงไปนะคะทุกคน อืม โอเค เดี๋ยวเราไปลองอีกตัวนึงนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวนึงนะคะ อันนี้เป็นซองสีแดงนะคะ ชื่อว่า Olay Advanced Repair Serum นะคะ เป็นซองสีแดงแบบนี้นะคะ ในราคาเท่ากันเลยนะคะ สี่สิบเก้า บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปลองกันดูดีกว่า ตัวนี้มาในขนาด เจ็ด กรัมเหมือนกันนะคะ โอ้โห อันนี้เป็นครีมแบบสีเป็นแบบไข่มุกเลยค่ะทุกคน อืม โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูบนผิวกันนะคะทุกคน โอ้ อุ๊ย สวยมากค่ะทุกคน อันนี้ฉันเชื่อว่าถ้าแบบลงก่อนแต่งหน้า ได้เลยนะคะทุกคน อืม กลิ่นดีมากเลย หอมมาก อุ๊ย ดี <laughs> อุ๊ย ทำไมทำเสียงอย่างนั้น เหมือนเราพบคนที่ใช่ ตัวสีแดงนะคะ เขาบอกว่าเป็นเซรั่มเพื่อฟื้นฟูบำรุงผิวจากมลภาวะนะคะ แล้วแบบว่าครีมออกมาคือเป็นแบบสีเป็นแบบไข่มุกแบบ pearl อะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ ก็นี่นะคะเขาบอกว่าช่วยผลิตเซลล์ผิวเก่าและสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ เพิ่มความยืดหยุ่น เพิ่มความยืดหยุ่นและเต่งตึงของผิวนะคะ มีอะมิโนเปปไทด์นะคะ ช่วยบำรุงผิวให้อิ่มฟูดูมีสุขภาพดีนะคะ เนื้อบางเบาและซึมซาบได้รวดเร็วนะคะ ตัวนี้นะคะลงได้เขาบอกว่าวิธีการใช้นะคะ ทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอที่สะอาดใช้วันละสองครั้งนะคะ ทั้งตัวสีเขียวซองสีเขียวตัวนี้ด้วยนะคะ ก็ลงได้สองเวลาเช่นกันนะคะ นี่เลยทุกคนนี่เลยสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มซองสีเขียวนะคะ ตัวนี้เป็นสีเขียวนะคะ นี่ความแตกต่างนะคะ นี่สีเขียว อันนี้ตัวสีแดงนะคะ ที่ซันลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะให้ความเป็นแบบมุกมุกนี่ อันนี้จะมีความแบบชุ่มชื่นมากกว่านะคะ นี่ นี่เลยค่ะ
โอเค
ก็จบแล้วนะคะสำหรับรีวิวโอเลออกใหม่นะคะ ซองสีเขียวและสีแดงนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกซันด้วยนะคะ ในคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะซันฝากทุกคนนะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของซันด้วยนะคะ Sunlove Sunlove Official สาวอวบแต่งตัวนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันค่ะทุกคนคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย